สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมมีพระนะครับนางกำแพงพิมพ์ตื้นนะครับกุวัดพิกุลนะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับพระกุเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะอธิบาย ในกายภาพต่างๆนะครับของพระกุเนี่ย ได้ยากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับผมชอบเช่าพระเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเจอพระกุนะครับ ถ้าผมดูชอบเนี่ยหรือว่าดูแท้เนี่ย ผมก็ถึงจะเช่ามานะครับ แล้วก็เรื่องราคาเนี่ย ผมค่อนข้างจะ จำไม่ค่อยได้นะครับ ในการซื้อขายเนี่ยถ้าไม่ถ้าหากไม่ใช่แบบ พิมพ์หลักๆเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าหากเป็นพิมพ์รองๆอย่างเช่นพวกพระพิมพ์เชตุพลลูกปงลูกแป้งอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เคยซื้อเนี่ย จะจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมได้เช่ามาองค์หนึ่งนะครับ ได้เช่ามานานแล้วล่ะ พี่ๆคงจะเห็นนะครับใน ในเพจอยู่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลงโชว์บ่อยๆนะครับ องค์นี้นะครับเป็นวัดพิกุลนะครับ ออกเนื้อออกสีเทาๆหน่อยนะครับ เทาๆหน่อยจะมีเนื้อเทาเนื้อแดงเนื้อดำอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเนื้อหลายโซนนะครับ อยู่ที่การเผาด้วยนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนนะครับ องค์นี้นะครับดูง่ายนะครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับ นี่ถ้าหากหูตาปลิ้นๆเลยนะครับ เคยมีคนขายกัน สองสามแสนนะนี่แบบนี้นะครับ ถ้าหากหาพระลีลาหรือซุ้มกอกำแพงไม่ได้นะครับเขาบอกว่าให้ใช้นางกำแพงพิมพ์ตื้นแทนได้นะครับ เพราะว่าออกมาจากกรุเดียวกันกับพระซุ้มกอนะครับที่มีราคาหลักหลายๆสิบล้านนะครับ แล้วก็ พระลีลานะครับที่มีราคาหลายๆล้านนะครับ ก็ใช้แทนได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าออกมาจากกรุเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกวิธีการสังเกตคร่าวๆนะครับสำหรับวิธีการดูนางกำแพงพิมพ์ตื้นนะครับ สวยๆนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ ถ้าหากฟอร์มแชมป์จริงๆนะครับ อาจจะได้หลักแสนนะครับ นี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่าพระกุเนี่ยราคาจะ drop ลงนะครับนะอันดับแรกนะครับ พี่ๆดูตรงนี้นะครับ เกศพระเนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนจะแยกจะแยกกันนะครับ จะเป็นสัดส่วนเลย จะเป็นสัดส่วนเลยนะครับ นี่ นะครับแป๊บหนึ่งนะนี่นะครับเห็นไหมจะเป็นสัดส่วนแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นสัดส่วนเลย แยกออกจาก เศียรพระเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าต่อมานะครับ พี่ๆดูนะครับ พระเนี่ยจะเหมือนมีชีโบนะครับ เห็นไหมแล้วก็หน้าตาเนี่ย จะหวานมาก หน้าตาจะหวานมาก องค์ไหนหน้าตาติดชัดเนี่ย จะสวยงามมากนะครับ จะสวยงามมากนะครับ นี่เห็นไหมองค์นี้ยังมีหน้ามีตามีปากติดเห็นไหมเนี่ย นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูพิมพ์กันก่อนนะ นี่ต่อมานะครับ แขนนะครับ เห็นไหมแขนเนี่ยเหมือนจะเป็นคนละท่อนกับหน้าอกเลยเห็นไหม จะเป็นคนละท่อนกับหน้าอกเลยนะครับ เห็นไหมจะแยกกันเลย จะแยกกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม ส่องให้ดูนะครับนี่เหมือนจะแยกออกจากกันเลยนะครับเห็นไหม นี่เหมือนเอามาต่อไว้อะเหมือนเอามาต่อไว้อะเห็นไหมนี่ นะครับ นี่ต่อมานะครับการวางมือเห็นไหมการวางมือนะครับนี่จะอ่อนช้อยมากจะอ่อนช้อยมากนะครับ จะอ่อนช้อยมากนะครับนี่เห็นไหมจะอ่อนช้อยมากตรงไหนที่ลึกๆคมๆเนี่ย จะสวยงามมากนะการวางวงวางมือต่างจะสวยงามมากนะครับ นี่นะครับต่อมานะครับพี่ๆสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ขานะครับท่อนล่างเนี่ย ปลายเท้าเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆนะครับนี่จะมีเส้นเล็กๆติดนะครับนี่เห็นไหม จากแม่พิมพ์เลยจะมีติดทุกองค์นะครับนี่ใต้ขาเนี่ยใต้มือนะครับนี่เห็นไหมใต้หัวเข่าเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆติดนะครับบางองค์ก็ติดชัดแต่ต้องแต่ต้องมีนะเส้นเล็กๆนะครับแต่ต้องมีนะครับนี่ใต้หัวเข่าเห็นไหมจะมีเส้นเล็กๆอันนี้เป็น ในพิมพ์เลยนะครับเป็นในพิมพ์เลยนะครับ นี่เห็นไหม ปลายเท้าเรียวเล็กแหลมเลยนะครับด้านล่างนะครับเห็นไหมนี่ต้องต้องต้องติดนะต้องติดนะนะครับ นี่นะครับพอเราสังเกตดูพิมพ์ทรงเสร็จแล้วนะครับ พี่ๆก็มาดูเนื้อต่อนะครับนี่ด้านหลังนะครับ กดพิมพ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะตัดนะครับเขาก็จะตัดนะครับ นี่ตัดแบบนี้นะครับ จะตัดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน นี่ก็จะมีการตัดนะครับโดยใช้สมัยก่อนเขาเรียกว่าใช้ตอกนะแต่ผมมองว่าใช้มีดก็ได้นะครับในสมัยก่อนมีมีดและมีมีดดงมีดดาบกันแล้วนะครับสมัยก่อนนะครับ นี่ก็อาจจะใช้ของมีคมแล้วกันของแข็งแล้วกันตัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ อ่าต่อมานะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขยับไฟให้นะครับนี่ต่อมาพี่ๆดูเนื้อนะครับเนื้อหาพระเนี่ย จะนวลมากนะครับจะนวลมากนะครับแล้วก็จะละเอียดมากนะครับบางองค์อาจจะมีกรวดเล็กๆนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเนื้อหาพระเนี่ยต้องนวลนวลแบบนี้นะครับนวลนวลแบบนี้นะครับ นี่องค์นี้จะเปลอะหน่อยนะนี่ลานะครับเห็นไหมลาเนี่ย เหมือนเชื้อรานะครับในสมัยก่อนนะเพราะว่าอยู่ในกรุแช่น้ำนานนะครับจะเป็น พี่ๆสังเกตดูเชื้อราตามตุ่มตามโอ่งที่บ้านแล้วกันนะครับนี่แบบนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ เหมือนรามันมีเขาเรียกรามีขามีมันไต่ได้อะนะครับมันเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะครับที่มันขึ้นกับความชื้นนะครับ นี่อันนี้ก็จะมาขึ้นกับองค์พระนะครับเห็นไหม ทีนี้พอ น้ำแห้งนะครับในกรุแห้งเนี่ย นะครับเชื้อราพวกนี้ก็จะตายนะครับก็จะติดกับองค์พระนะครับติดกับพระเครื่องนะครับองค์ไหนที่มีราเนี่ยก็จะทำให้ดูง่ายนะครับนี่เห็นไหมราดำๆนะองค์ไหนที่ไม่มีราก็ต้องพิจารณาอย่างอื่นองค์ประกอบโดยรวมนะครับ นี่นะครับอ่าก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอธิบายไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งนะสำหรับพระกุนะครับ ถ้าหากพี่ๆนะครับไปพบเจอนะครับแบบนี้นะสวยๆนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ อยู่ที่มือด้วยอยู่ที่ช่วงเวลานะครับ หลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่านะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากนะครับ นี่มีกูไว้ไม่จนนะครับสำหรับพระกุกำแพงนะครับ มีซุ้มกอนะครับ มีซุ้มกอ มีลีลา แล้วก็มีนางกำแพงพิมพ์ตื้นนะครับ ที่มีราคาเช่าหากันที่แพงๆนะครับ ไม่มีลีลา ไม่มีซุ้มกอนะครับ ใช้นางกำแพงพิมพ์ตื้นได้นะครับ แบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับ ดีกรีนะครับ ดีกรีนะครับ แชมป์งานสมาคมกำแพงเพชรนะครับ เอ้ย โทษที งานสมาคมพิจิตรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ได้ที่สามนะครับ เดี๋ยวนะ ผมดู นี่แป๊บหนึ่ง <laughs> ที่สามที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ ที่สามนะครับ แป๊บหนึ่ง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  นี่ปึ๊บ ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ชลบุรีนะครับ นี่เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ นี่นะครับ สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยชลบุรีนะครับ เขตหนึ่งนะครับ นี่ ชมรมแปซิฟิกนะครับ ปาร์คศรีราชานะครับ นี่ติดที่สามนะครับ ติดที่สามนี่เจ้าของเดิมนะ นี่ติดที่สามนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับ นี่ขยับเข้ามาใกล้ๆบ้านเลยนะครับ นี่ติดที่หนึ่งนะครับ งานสมาคม จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่เห็นไหมนางกำแพงพิมพ์ตื้นนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากพี่ๆดูแล้วเนี่ย ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ